Win solo trip ซีซั่นหนึ่ง โย่สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Solo Trip ในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปที่สถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งสำคัญของตัวเมืองจังหวัดระยอง จะเป็นสถานที่ไหนก็ไปลุ้นกันไปติดตามกันเลย ในขณะนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณของสวนศรีเมืองในตัวเมืองของจังหวัดระยอง โดยสถานที่แห่งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสวนสาธารณะที่ผู้คนนิยมกันมาเที่ยวกันนะครับ ก็จะเป็นบริเวณเอาไว้สำหรับออกกำลังกายไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจสำหรับใครที่ต้องการจะมาสวนศรีเมืองระยองก็สามารถเดินทางมาได้เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นบริเวณของอาคารห้องสมุดแล้วก็ฟิตเนส แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของร้านค้าสำหรับใครที่ต้องการจะมาอุดหนุนสินค้าของร้านค้าบริเวณตรงนี้ก็สามารถมาได้เลย เอาละครับท่านผู้ชมในขณะนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณของสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บริเวณสะพานนี้นะครับก็จะอยู่ริมคลองเลย ก็จะเป็นบริเวณที่คนนิยมมาวิ่งกันสำหรับใครที่อยากจะมาก็สามารถมาได้เลยนะครับ ในขณะนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่บริเวณด้านหน้าหอพระพุทธอังคีรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของบริเวณหอพระพุทธอังคีรสยามเย็นนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาเดินเที่ยวต้องการจะมาถ่ายรูป หรือต้องการจะมากราบไหว้ก็มากันได้นะครับ นี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมครับผม สวยงามมาก ในขณะนี้ผมก็ได้เข้ามาในบริเวณของโซนบ่อน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นบริเวณที่ถ่ายรูปออกมาสวยงามมากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปมาชมวิวก็มากันได้ และในส่วนของโซนบ่อน้ำนะครับก็ยังมีกิจกรรมให้ท่านผู้ชมได้สามารถเลือกทำได้ก็คือการให้อาหารนกให้อาหารปลาแล้วก็ให้อาหารเต่าสำหรับใครที่ต้องการจะมาก็มากันได้และในส่วนของบริเวณโซนนี้ก็ยังปลูกต้นไม้ไว้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะมาชื่นชมต้นไม้ก็มากันได้นะครับและนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมครับผม ดีมากๆเลย เอาแล้วครับในขณะนี้ผมก็ได้ขึ้นมาบริเวณของด้านบนหอพระพุทธอังคีรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมครับ เวลาท่านผู้ชมขึ้นมาก็จะพบกับอาคารทรงไทยโบราณนะครับเป็นอาคารที่คล้ายๆกับวัดไทยเลยก็จะเป็นอาคารทรงชั้นเดียวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปก็มากันได้เพราะว่าสวยงามมาก และนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมครับผมส่วนด้านล่างก็จะเป็นห้องพักคนงานนะครับ และในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของจุดชมวิวสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปวิวก็มากันได้และนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของบริเวณชั้นบนครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยสามารถเห็นภาพมุมสูงได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของด้านในอาคารหอพระพุทธอังคีรสของจังหวัดระยองโดยจุดไฮไลท์หลักๆก็จะเป็นองค์พระพุทธอังคีรสแล้วก็ในบริเวณขององค์พระพุทธอังคีรสก็จะมีทั้งเซียมซีแล้วก็ดอกไม้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะมากราบไหว้บูชาองค์พระพุทธอังคีรสก็สามารถมาได้เลยนะครับ โซนถัดมานะครับก็จะอยู่ข้างๆเลยนี่ก็คือองค์พระพุทธอังคีรสองค์เล็กนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับใครที่ต้องการจะมากราบไหว้บูชาก็สามารถมาได้เลยนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นธูปกระเทียนก็จุดไฟกันได้เลย นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณของโซนที่เอาไว้สำหรับเก็บหนังสือธรรมะแล้วก็เก็บใบ ซี เอ็ม ซี สำหรับใครที่อยากจะมาก็มากันได้นะครับในส่วนของบริเวณโซนตรงนี้นะครับก็จะตกแต่งได้แบบว่าสวยงามมากเลย ในส่วนของบริเวณนี้นะครับก็จะมีจุดบริการการใช้เจลแอลกอฮอล์เอาไว้ล้างมือเพื่อที่จะป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยสำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่แล้วอยากมาโซนนี้ก็สามารถมาได้เลยและในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของคลังหนังสือธรรมะเอาไว้แจกฟรีสำหรับใครที่อยากจะมาหยิบก็มาหยิบได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนของบริเวณหอพระพุทธอังคีรสกันจะได้บรรยากาศได้รูปแบบไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะสวยงามดี สำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปกันตอนกลางคืนก็สามารถมาได้เลยนะครับ ดูคลิปกันจบแล้วชอบกันบ้างหรือเปล่าก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Win Solo Trip ใน YouTube และอย่าลืมกดถูกใจที่แฟนเพจ Facebook ด้วยล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปหน้าจะทำอะไรก็รอลุ้นเอานะครับ